เช้านี้มันก็ดูเหมือนวันปกติใช่ไหมครับทุกคน ผมตื่นมาก็รีบไปทำงานตามสไตล์คนเมือง แต่พอออกจากบ้านเท่านั้นแหละ ฝนตกหนักมาก ผมไม่มีร่ม คิดในใจ แย่แล้ว แต่ไม่เป็นไร รีบวิ่งไปป้ายรถเมล์ก็แล้วกัน พอไปถึงป้ายรถเมล์ก็ไม่มา คนก็เยอะมาก ผมเปียกปอนไปหมดแล้ว ได้ยินคนข้างๆบ่นว่า โอ้ย วันนี้วันซวยอะไรเนี่ย ผมก็คิดในใจ ซวยกว่านี้มีอีกไหม แล้วอยู่ๆ ก็มีมอเตอร์ไซค์เฉี่ยว เสื้อผมเปื้อนโคลน คนขับมอเตอร์ไซค์รีบจอดแล้วบอกว่าขอโทษครับ ขอโทษครับ รีบไปส่งของจริง ๆ ผมก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆ แล้วตอบไปว่าไม่เป็นไรครับพี่ สุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจเดินไปทำงาน ถึงบริษัทก็สาย หัวหน้าเรียกไปตำหนิเรื่องมาสาย ผมก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง หัวหน้าก็ถอนหายใจ แล้วบอกว่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาทำงานซะ วันนี้เป็นวันที่พิสูจน์ว่า แย่กว่านี้มีอีกไหม มีแน่นอนครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้ต้องดีกว่านี้แน่ๆ สู้ต่อไป สู้ต่อไป